มาเด้มาเด้มาแล้วกูไปเก็บ spear ทำไม เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Ghosts 'n Goblins Resurrection นะหรือว่าแปลเป็นไทยประมาณว่าการคืนชีพของผีและ Goblin นะ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้อะไรสักอย่างหนึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะผมไม่รู้เนื้อเรื่องนะแต่ว่าผมไปเจอแบบตามคอมเมนต์อะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมยากพอได้ยินคำว่ายากเท่านั้นแหละไฟในตัวมันกระพือพึบๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูเองแล้วกัน เฮ้ยเจ้าหญิงโดนจับตัวไป แกปล่อยนะไปเจ้าหญิง เฮ้อไม่ได้การแล้วต้องรีบไปช่วยเจ้าหญิง Ghosts 'n Goblins Resurrection ระดับผมแล้วเนี่ยมันจะต้องเล่นระดับ Legend เท่านั้นขอแบบยากที่สุดไปเลย ไป graveyard กันก่อนดีกว่าทุกคนคือมันสามารถเลือกได้2ทางอ่ะผมขอไปทางบนก่อนละกันไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือคิดถูกนะที่เล่นยากสุดเนี่ย นะ ฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ มาละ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  ก็ไม่ได้ยากนี่ ก็แค่เกมแบบเดินเดินตีตี โอ้ โอ้โห คือเกมเนี้ยซอมบี้เดินเร็วแล้วก็ตอนที่ผมปาผมจะไม่สามารถเดินได้ มันทำให้ เคลื่อนที่ผมมาช้า แต่ก็ระดับผมแล้วทุกคนไม่ทันละไม่ทันแล้ว แม่งก็ยากไอ้บ้าแล้วซอมบี้มาไม่หยุดโอ้โห สุดไปเลย เดินเดินอยู่ เอาอะไรกูเนี่ยเดินเดินอยู่ซอมบี้มาเฉยอันนี้ผมต้องเก็บหรือเปล่า เออ เฮ้ยได้ชุดเกราะ เอ้าไม่ใช่ชุดเกราะเหรอ โอเค อยากจะบอกว่าศัตรูมาไม่หยุดโอ้โหระดับ legend นี่มันสุดยอดบ้าบินไปเลย ไป ทุกคนโปรดเชื่อมั่นใน ยากมากคือเมื่อกี้ผมเก็บไฟได้แล้วผมก็ได้ไฟใช่ไหมผมต้องไปเอาชุดเกราะ ปาไปปาไปปาไปโอเคสวย ยับอ้าว เฮ้ย ได้เงินเว้ย เอา3 ทีจบถ้าหนีได้ก็หนีเก็บไม่ได้ก็ช่างแม่งมัน โอเคสวย เดี๋ยวโอ้ยตรงนี้กูทำไงเล่า อะไรวะ โอ้โห คือจะพูดว่าไงเดียมันมีโลงศพอะคอยกันให้พวกซอมบี้แล้วโลงศพอะผมดันเดินผ่านไม่ได้แต่ซอมบี้อะเดินผ่านได้ มารีบมึงมา โหโอ้โหเมื่อกี้ฟ้าผ่าโอ้โห อีกาช่างแม่งมันเดี๋ยวปับปับ ปับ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 ประมาณนี้เก็บนะเก็บชุดเกราะ นะโผล่มาโผล่มาฟ้าผ่า มันจะมีฟ้าผ่าเอาไงดีล่ะ ยิงไปยิงไป เดี๋ยวนะ เอ้า โอ้ยอีกา ทำไงล่ะ ทำไงล่ะ ยิงไปด้านหลังด้าน ไฟ มึงต้องเจอไฟกูเอ้าตาย กระโดดข้ามรอดวิวจะมีซอมบี้โผล่มาหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไม่ไหวอะไม่ไหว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  ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ได้ legend ยากไปเอางี้ดีกว่าเรามาเล่นระดับ Night กันดีกว่าระดับ Night เนี่ยจะเป็นระดับที่ยากรองลงมาจากยากที่สุด คือผมอยากจะบอกว่าระดับ Night เนี่ยซอมบี้เกิดเยอะพอๆกัน นะ ผมว่าซอมบี้น่าจะเกิดเท่ากันเลยเท่ากับระดับ legend อะ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นระดับง่ายมันจะอยู่แค่ประมาณ4ตัวแต่ว่าจำนวนที่ผมโดนอะน่าจะ กี่ทีวะ4ที4ทีผมถึงจะตายนะถ้าเกิดว่าเป็นระดับ Night แต่ถ้าเกิดว่าเป็น legend ก็คือ3ทีตายแล้วก็อันนี้มี checkpoint สรุปแป๊บหนึ่งนะว่าระดับ Night เนี่ยจะมีซอมบี้แล้วก็ความยากเนี่ยผมว่าน่าจะเท่ากันเท่ากับระดับ legend ส่วน legend เนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไปไกลกว่านี้จะมี checkpoint หรือเปล่าแต่ตรงจุดเนี้ยจุดที่2อะที่ผมเล่นเมื่อกี้ไม่มี <laughs> มันต้องความยากประมาณนี้สิวะถึงจะยากก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามี checkpoint ก็ถึงไหนถึงกันนะทุกคนซอมบี้เกิดเยอะพอๆกันอะ โอเคแต่ว่าผมต้องพอผ่านได้อะ ตรงไหนวะอะไรวะ โอเคตรงนี้ต้องกระโดดสวยคาแม่งอย่าปล่อยให้เหลือ เดี๋ยวกระโดดข้ามสวยด้านล่างมีชุดเกราะฮัลโหลขอบคุณเอาไม่ตายยังไม่ตายแต่ว่าก็ สมบัติอยู่ด้านบน จะต้องไปอยู่ด้านล่างมันถึงจะได้สมบัติคิดว่างั้นนะ นี่ไงไม่ได้อะ เอาไงดีวะ เดี๋ยวนะ บอลยิงบอล โอเคมันไม่ลงมาเว้ย เอาแล้วไม่มีสมบัติให้กูเหรอ อุตส่าห์มาด้านล่างแล้วนี่ไงเห็นไหมสมบัติก็จะขึ้นไปด้านบนกระโดดข้าม ประมาณนี้ จะดักผมหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามีดักแน่เลย มันไม่น่าจะง่ายอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เป็น monster สุดยอดไปเลย แหวก กูแค่อยากได้สมบัติกูต้องโดนดักขนาดนี้เลยไหมเนี่ย โอ้ผมว่าผมไม่เอาดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว บอกเลยว่าไม่ไหว การเคลื่อนที่ของตัวละครมันก็ไม่ใช่แบบว่า โอ้เคลื่อนที่ยาก เฮ้ยผมมาด้านล่างทำไมวะคือถ้าเกิดว่าไปขึ้นข้างบนนะง่ายกว่า แล้วรอบนี้ผมตั้งใจว่าผมจะไม่เก็บสมบัติแล้วด้วยนะ กระโดดข้ามไปประมาณนั้นสวย โอเค ตรงนี้มา ไป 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 มาเจอกัน โอเค โอเคสวย ด้านล่างมี checkpoint ผมจะต้องลงไปด้านล่างเพื่อเอา checkpoint อ้าวไม่เป็นไรได้ checkpoint โอ้ย นะ โอ้ย ได้ checkpoint มาเว้ยไป อะไรกัน โอเค โอเค เอามาเอามา โอ้ยซอมบี้ยักษ์โอเคไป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  บอส หลบได้ว่าแล้วเชียวยิงไม่ได้ผมไม่มีทางยิงไม่ได้เลย เดี๋ยว ปัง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  โอเค แล้วยังไงแล้วยังไงเราแล้วยังไงเราตายหรือเปล่าผมตายแล้วเหรอ เอาเจอแบบ challenge ลับมาทุกคนเดี๋ยว กูถามจริง เอาจริงดิ โอเคสวยประมาณนี้ รีบเล่นเลยอย่ารีรอ ไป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  โอ้โหดักหน้าดักหลังฮัลโหลมาได้อย่างงี้สิ โอ้ย โอ้โห ยิงไป อีกา โอ้ยพลาดลงมาด้านล่างเฉย โอ้ คือเดินนิดนึงแล้วก็ต้องถอยหลังมาเป็นโยดอะเกมเนี้ย ไฟผมเปลี่ยน skill ไม่ได้เหรอวะ ดูดิผมเดินแบบ กระเถิบได้ไปนิดเดียวสุดท้ายผมต้องถอยหลังมาไกลแล้ว กูโดนกบฮัลโหล โหจะต้องรอเวลาเท่านั้นเอ้า แล้วคือถอยหลังไปไกลปุ๊บแม่งกลับมาใหม่ สรุปว่าถ้าเกิดว่าผมถอยหลังเนี่ยไอ้ซอมบี้ที่มันโดนเซตให้เกิดตรงจุดนั้นนะก็จะกลับมาใหม่ สุดยอดเกมนี้ไปยิงไปด้านบนอีกาลองไงวะลงไปด้านล่าง มาดิมาดิมาสิมาสิเจอตัวนี้อีกแล้วเหรอ เอาได้นี่หว่าฆ่าได้ไม่ใช่ว่าฆ่าไม่ได้ นะฆ่าได้อยู่มันแค่มีโล่ โอเค อันนี้ โอ้ กล่องสมไม่โอเค checkpoint ไอพวกนี้ช่างแม่งมันอ่ะตายไม่เป็นไรได้ checkpoint อ๋อผมว่านะถ้าเกิดว่าเป็นระดับ legend อ่ะมันจะไม่มี checkpoint สีแดงเป็น checkpoint ย่อยๆให้แต่ว่าน่าจะมี checkpoint สีน้ำเงินอ่ะที่เป็น checkpoint ใหญ่ๆให้คิดว่างั้นแต่เอาจริงนะผมว่านะระดับ legend กับไอเนี้ยยากพอๆกัน แค่จำนวนตายผมมากกว่าครั้งเดียวแล้วก็มี checkpoint ย่อยให้2 checkpoint มอนมาไม่หยุดอ่ะ อ๋อไอ้โล่ชุดเกราะเมื่อกี้มันเหมือนว่าจะเป็นสกอร์ให้ผมมาเป็นแต้มเฉยๆ ผมไม่รู้นะว่าแต้มน่ะจะไว้ใช้ทำอะไรแล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ยกูไม่เชื่อมึงหรอกกล่องสมบัติอ่ะ เอาใช่เฉย เห็นว่ามันจะได้แต้มนะมันไม่มีท่าไม่ตายเหรอวะเกมเนี้ย อะไรวะ โอเค ไอ หมอบ บ้าเลย โอ้ยด้านบน โอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าผมจะปล่อยขึ้นพลังนะผมจะต้องกระโดดเท่านั้นมันถึงจะแบบเป็นคลื่นพลัง สวย ถ้าเกิดว่า ตีปกติเงี้ยไม่เป็นคลื่นพลังนะ โอ้ checkpoint กูมา กูขอ checkpoint ขอ checkpoint กูหน่อย กูขอ checkpoint หน่อยกูขอ checkpoint หน่อยไฟ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ไฟมาแล้วขออาวุธเถอะ อ้าวโอ้โหโคตรอยากได้เลย spear เฮ้ย สบายแล้วรอบเนี้ยถ้าผมแบบ สามารถได้ checkpoint ได้นะ อะไร โอ้ยคะแนนเฉยๆ กระโดดข้ามไป checkpoint สวย มา เอ้า checkpoint อ่ะ ก็จะได้ checkpoint แล้วยังไงอะลงล่าง นะเดี๋ยวนะอัศวินพวกนี้ช่างแม่งมันมีจังหวะให้หลบอยู่สวย จ้าย เดี๋ยวพูด เฮ้ย นี่ไงพูด เอาได้วะ โอเคสวย ไป เดี๋ยวนะมันจะมีตัวมาดักผมอ่ะเอ้ยไปอยู่ใกล้มันทำไมอ่ะ ไป แล้วก็ถอยหลังมา แล้วก็ ให้อะไรอ่ะให้มีดสั้นสุดยอด โอ้ยเอามีดสั้นมานั่นแหละสบายแล้วทีเนี้ย มีดสั้นมันตีเร็วโอ้โหสวยรอบนี้ไม่โดน damage อะไรเลย นะเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าผมแบบ ไปเอา checkpoint เลยอ่ะ โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอานะได้ โอ้โหไอ้บ้า มันมาเรื่อยๆอะดอกไม้อะ สวย เอาไปกระโดดไปหามันทำไมวะนะ อะไรไม่เอาเว้ย ให้ไวอ่ะสวย รอบนี้เคลียร์ได้วะ เดี๋ยวนะตัวนี้ไม่ใช่ประเด็นละ สวย โดนดักหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยว โอเค Checkpoint โอ้ อะไรอะไรจะมาก็มาได้ checkpoint แล้วกูสบายใจ ได้คะแนน โอ้ นานมากอะเมื่อกี้ เอาโอเคไม่เป็นไร ลงมาตรงนี้ปาไป มาไวๆ กระโดดมาโดนกูหรือเปล่าไม่โดนนะไอ้เดี๋ยว อ๋อไม่ตายเว้ยแล้วยังไงล่ะ อ๋อ ผมจะต้องไต่ขึ้นทางนี้อยู่ดี มาตรงนี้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 โอเคสวย อ๋อดีนะเมื่อกี้นั่ง ยากอะเป็นเกมที่แบบยาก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 ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ ยากจริงๆโอ้โห สวย เดี๋ยวนะ มึงกระโดดตรงทำไมแล้วให้ไว นั่นแหละสวย สวยเอ้าคุณพูดนะผมจะต้องไปเก็บคุณพูดให้ได้ก่อน มา ได้หรือยังวะ ไม่ได้ใช่ไหมมันหนีก่อนใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค บอกเลยว่าสวยโคตรจังหวะนี้ โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห ตัวที่3เว้ย สวย ทันหรือเปล่าไม่ทัน ปลาตัวนั้นไม่ทัน อ่ะโดนไปหนึ่ง สองโดนไปสอง ไม่เป็นไร อ่ะ ไปได้อยู่ข้างล่างโอเค ชึบ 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 สมบัติกูคงจะเก็บแล้วเนาะลองปาดูดิ เออกูว่าแล้วเชียร์ แม่งยังไงก็ checkpoint วู้ฮู้ตายไม่เป็นไรแล้วทีนี้ไม่เอา spear โอ้นานมากอะ เจอบอสเหรอ อันนี้คือบอสด่านที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเด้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 มาแล้วกูไปเก็บ spear ทำไม เอ้า เอ้าว้าว โอเค เอ้ยผมจะต้องรอแบบตอนที่มันสว่างหรือเปล่า อ๋อผมเข้าใจละ ประมาณนี้เว้ย คือกระโดดแล้วปาหนีอะไรประมาณเนี้ยไม้ไอ้บ้า โดนเหรอวะ มาดิโผล่มาดิโผล่มา โอ้โหผมปิวเลยเหรอ อะดี อารมณ์ประมาณว่าแบบถ้าผมตีแบบมันไปเรื่อยๆประมาณเนี้ยมันจะโผล่มาให้ตีรอบนึงอะ เจอบอสไม่เท่าไหร่ว่ะผมว่าด่านยากกว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> เอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากมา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 โอ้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  โอ้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอหนีก่อนอย่ารีบออกมาขนาดนั้นตอนที่มันออกมามันจะแบบกระแทกพื้นนะเว้ย ทำให้ผมว่าปิวเข้าไปแล้วใช่ไหมสวยเดี๋ยวมาดิหยิบไม้มาดินั่นแหละประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้นออกมา สวยหรือเปล่าวะ สวย บอกเลยว่าสวย จะติดเปล่า เรียบร้อยเอาชนะเฉย เมื่อกี้ผมเก็บลูกแก้วอะไรอ่ะ ได้กุญแจมาแล้ว นานมากกว่าจะผ่านด่าน6 นาทีไม่ใช่อ่ะมันจะ6 นาทีได้ยังไง นี่ไงด่านปลดล็อกแล้วว่ะ กลับมาเล่นด่านเดิมได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะเล่นด่านนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้คงไม่ไหวแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม1 ชั่วโมง 18 นาที ในการเคลียร์ด่านนี้